ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ NeUnG Survival นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะฮะเราก็จะมีกิจกรรมตัว ถังเย่หัวส่องจันทร์อีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะอันนี้เราก็จะเป็นตัว ชวนเพื่อนไปตีกันนะฮะ ชวนได้ สองถึงสาม คนถ้าลงคนเดียวจะเสียตั้งสาม สามแต้มเนาะถ้าลงคนเดียวนะฮะ เราก็จะได้ของมานะส่วนที่เราเคยได้มานะฮะมันจะสุ่มพวกกระดูกพวกของอะไรพวกนี้วงแหวนอะไรนะฮะพอดีผมทำไปแล้วนะ
众生，随我突出重围！
อันนี้มาช่วยเพื่อนเอ้ามันมาตีอย่างนี้อีก
无间风暴，
อ่า หกปีมันออกมาก่อนนะ
七宝真言，必胜！
หกปีเขาออกมาก่อนนะฮะเลยช้านิดนึงนะฮะ อืม หกปีจะออกมาไหมรอบนี้
浩荡沧海，任我东西。
เออไม่ออกมาก่อนโอเค บอสมันก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะเอามาเล่นขำๆกับเพื่อนอย่างนี้ได้นะฮะ บอสบอสจะไม่ค่อยแรงก็ สามารถให้เพื่อนๆช่วยกันได้นะอันนี้นะฮะ ปึ๊บโอเคเนาะ แล้วเนี่ยฮะของที่ได้ก็จะมีลุ้นกระดูกลุ้นอะไรพวกนี้นะมีได้ ได้เหรียญด้วยนะฮะ ไปดูกิจกรรมเมียหัวสองจันจริงๆกันนะไป อืมอันนี้เรามีสามสิบเหรียญเองเหรอแต้ม ของที่ได้ก็จะเป็นพวกนี้วงแหวนที่ห้าเนาะ หัวใจสีชมพูตัวห้าใบสุ่มวิญญาจารย์หนึ่งใบแล้วก็เศษทองยี่สิบห้าชิ้นนะฮะเศษ เอส เอส อาร์ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า กิจกรรม เติมเงินมีอะไรบ้างนะฮะ เติมเงินสะสมอันนี้ใช้ใช้เพชรซื้อได้นะเนี่ยไอเนี้ยรายวันใช้เพชรซื้อเอาวันละสามร้อยนะฮะ ก็ได้คุ้มอยู่นะสองใบนี้ด้วยโอเคเอาไว้สำหรับกิจกรรมนะฮะ เติมครบเท่านี้ได้ได้เท่านี้นะฮะ เราอาจจะเติมไหวแค่ประมาณสิบสองครั้งหรือสิบห้าครั้งสิบเก้าบาทกับอันนี้ทุกวันอะไรเงี้ย สอง หกสิบสอง เพราะหกวันก็จะถึงประมาณนี้นะฮะอันนี้กับสิบเก้าบาทอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงขอคิดก่อน แล้วก็ตั้งจิตฝึกฝนนะฮะอันนี้เล่นได้ทุกวันเนาะเป็นเวลา สามวันใช่ไหม ไปลุยกันเลยนะฮะ
浩荡沧海，任我东西。
บอสก็ไม่ค่อยไม่ค่อยยากนะนักนักเรียนเย่เสวียน นักเรียนเย่เสวียนนะฮะ ทำไมมันตี แรงกันจังวะเรา หลังๆอาจจะอาจจะยากก็ได้นะหลังๆจำได้ว่าแต่ก่อน เคยแบบตีแทบตีมันแทบไม่ลดเลยนะสมัยก่อนนะฮะ อันนี้วนวนมาเป็นรอบสองนะส่วนบางเซิร์ฟ ไอกิจกรรมถังถังเฉินมาเป็นสองรอบแล้วเราของเซิร์ฟเรารอบเดียวนะ แจกเพชรเยอะอยู่นะ ปลดล็อกในหนึ่งวันนะฮะ ฝึกชีพจรยุทธอันนี้เราฝึกไปแล้วนะก็คืออาชีพตะกี้ที่ลงกับเพื่อนนะฮะใช้หนึ่งเหรียญเห็นปะ โอเคเนาะได้หัวใจมาในสีชมพูมานะฮะ ส่วนประลองดุเดือดจะเริ่มวันที่สิบเจ็ดนะฮะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ของเซิร์ฟผมนะ เอ่อจะมีรางวัลเท่านี้นะฮะเมื่อผ่านชั้นไปเรื่อยๆนะ อ่า มีกระโหลกด้วยนะฮะมีเพชรด้วย ส่วนรางวัลอันดับก็เราไม่หวังอะไรมากแล้ว อันดับเนี่ยโห หนึ่งสองสามได้อย่างเยอะนะฮะ จะได้ไอ ใบคูณสองด้วยนะฮะ เราหวังแค่สองใบพอละ หากขอติดหนึ่งในสิบพอนะฮะของของเรานะรอบนี้นะ หนึ่งถึงสามนี่อาจจะยากแล้วเพราะว่ามีเทพเจ้าเทพทูจาก จากทั่วทุกสารทิศมาด้วยกันนะ <laughs> เทพทูเหนือกับผมหลายเท่านะแต่เทคนิคก็คงสู้เขาไม่ได้แล้วแหละเพราะว่า อาอาวุธลับผมไม่มีนะฮะมีก็แค่ อาวุธลับเนาะมีแค่เนี้ยเดี๋ยวนะ ทางย่าไหน
我们的时代
ทางลับไหนวะ
风云激。
อาวุธลับผมแค่สีเหลืองแล้วก็ขนนกยูงยังไม่มีนะฮะเล่นยากนิดนึง อาจจะเล่นทีมมังกรอาเอ้ยมังกรสายฟ้าเหมือนเดิมหรือเล่น หรือเล่นตัวใหม่ที่มันอัปเดตก็คือจะเป็นตัวของหมาลมเนาะ น่าจะได้แค่นั้นแหละส่วนโปกระบี่ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือไม่นะฮะ อาจจะลองเป็นอ่า ไอ้ต้นไอ้เอ่อมังกรสายฟ้าบวกหมาลมเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะไหวไหม ให้มันเบิ้ลกันแล้วก็มีอ้วนไฟตัวนึงเป็นสามตัว สมัยก่อนที่เราเล่นผ่านด่านอยู่ไหนว่า ทีมแปดคนมันมี ทีมมังกรสายฟ้าเราอยู่ไหน อ่ะทีมนี้ใช่ไหม เออเราใช้อ้วนอันนี้ได้อันนี้ได้ได้ประมาณหนึ่งนาทีมั้งเฮ้ยหรือว่าห้า ประมาณหนึ่งนาทีสิบวิเอ้ยหนึ่งนาทีแปดวิมั้งอันนี้นะฮะ ทีมนี้เนาะ แต่ว่า ค่อนข้างยากอะ โอเคอาจจะไม่ไหวนะฮะรอบนี้ อาจจะเป็นเน้นประมาณหกสิบประมาณหนึ่งนาทีอะประมาณนี้แหละของเราเนาะ โอเคอันนี้ขอรีวิวตู้กิจกรรมเพียงเท่านี้นะฮะเอ้ย เรายังไม่พาไปดูนี่เลยนะฮะ แต่ละแพ็คมีอะไรบ้างเนาะสิบเก้าบาทมีอันนี้นะฮะ หกสิบเก้า เก้าสิบเก้านะฮะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ แล้วก็อันนี้นะฮะ อันนี้สองสี่เก้าแพงอยู่ เจ็ดสองเก้าไม่ไหวมันเยอะมันแพง มีแต่คนรวยเติมอะไรเงี้ย สองพันสาม อันนี้สองพันสามใครใครเอาก็น่าจะคุ้มอยู่นะเนี่ย โอเคนะฮะ ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ลากันด้วย skin หลงหลงแล้วกันนะฮะ
七宝真言，必胜！
บ๊ายบาย